สวัสดีจ้า วันนี้ชวนมาทำขนมหวานแบบง่ายๆกับครัวแม่ผึ้ง วุ้นน้ำมะพร้าวอ่อน สวยหวานทานอร่อย มาทำกันเลยนะจ๊ะ วุ้นน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ เป็นเมนูขนมที่ทำง่ายๆ แล้วก็อร่อยถูกใจทุกๆคนเลย วันนี้แม่ผึ้งก็ได้จัดเตรียมสูตรความอร่อยไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ทุกท่านสามารถทำตาม จะทำทานหรือว่าทำขายก็ได้เลยนะคะ พิมพ์สำหรับทำวุ้นแม่ผึ้งจะใช้เป็นพลาสติกนะคะ มีทั้งรูปดาว หัวใจแล้วก็ดอกไม้ น่ารักแล้วก็ไม่แพงมากจ้ะ เตรียมวัตถุดิบพร้อมแล้วก็มาเริ่มทำเลยจ้ะ อันดับแรกก็นำน้ำมะพร้าวอ่อนมาผสมกับผงวุ้น คนให้เข้ากันก่อนประมาณ 5 นาที เพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำแล้วก็กระจายตัว เสร็จแล้วก็นำไปต้ม แม่ผึ้งใช้ไฟปานกลาง ตอนแรกนี่ต้องคนตลอดเลยนะคะ เพื่อไม่ให้วุ้นจับตัวเป็นก้อน มาดูเคล็ดลับง่ายๆในการต้มวุ้นให้ใส ต้องต้มให้เดือดจัดๆแบบนี้เลยค่ะ แล้วค่อยใส่น้ำตาลกับเกลือป่นลงไป และรอให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง เคล็ดลับง่ายๆแค่นี้นะคะ ก็จะได้วุ้นที่มีความใส ใส่เนื้อมะพร้าวลงไปได้เลยจ้า วุ้นมะพร้าวนะคะ หอมแล้วก็น่าทานมากๆเลย รอให้เดือดอีกครั้งหนึ่ง ปิดไฟแล้วก็ยกลงได้เลยค่ะ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว จัดเตรียมพิมพ์ไว้ให้พร้อม แล้วเราก็มาผสมสีของวุ้นกันเลยนะคะ วันนี้แม่ผึ้งมีเคล็ดลับง่ายๆในการผสมสีให้ดูใสสวยแล้วก็น่าทานจ้ะ หยดสีเพียงแค่ 1-2 หยดแค่นั้นนะจ๊ะ ห้ามเยอะกว่านี้ ก็จะได้สีฟ้าใสๆแบบนี้ เวลาใส่พิมพ์ออกมาแล้วก็จะดูสวยน่าทานมากๆเลย วิธีการทำสีชมพูให้หวานๆน่าทานนะคะ ก็ใส่แค่ 1-2 หยดเช่นกัน แม่ผึ้งจะหยอดใส่พิมพ์ที่เป็นรูปหัวใจนะคะ วุ้นแบบพาสเทลสวยหวานทานอร่อยหยอดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็พักเอาไว้ในพิมพ์ค่ะ 15-20 นาที หรือว่าจะแช่เย็นก็ได้นะคะ จะได้เนื้อวุ้นที่มีความเย็นฉ่ำแล้วก็เด้งทานอร่อยมากขึ้นค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมทานแล้วจ้าวุ้นน้ำมะพร้าวนะคะ ใสๆสีสวยหวาน จะทำทานหรือว่าทำขายก็รับรองเลยค่ะว่าอร่อยถูกใจทุกคนแน่นอน ทำง่ายมากๆด้วย วันนี้แม่ผึ้งแพ็คใส่กล่องใสๆแบบนี้ค่ะ ดูดีแล้วก็น่าทานมากๆเลยสำหรับทำขาย ถ้าท่านชอบเมนูอาหารแล้วก็ขนมแบบง่ายๆสไตล์ครัวแม่ผึ้ง พร้อมเคล็ดลับดีๆมากมาย อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามครัวแม่ผึ้งด้วยนะจ๊ะ